โอ้
ปลาเหี้ยเหรอ ฮะ โอ้ ปลาอะไรอ่ะ อุ้ย
อือหือไปอ่ะ
ติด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 ทำไมอ่ะ มีทำไม ติดติด
อุ้ยติดแล้วติดแล้ว
เดินตามมาเดินตามมาเดินตามมา ครับนะครับ
โอ้ยกขึ้นมา ไหลไม่หลุดบ้าอะไร
นี่ครับคันไม้กับมือเอาให้เห็นชัดๆเลยเห็นตอนถ่ายตอนกัดไหม
อืม
มาใกล้ๆเลย
เอาดิยกสิ
ให้ให้เห็นตัวนี้เลย
ใจ
ถ่ายตอน